Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชวีน่าพัชยมนแก้วพิจิตรค่ะ วันนี้วีน่าก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ Good morning เพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกๆคนนะคะ วันนี้วีน่าก็มีเรื่อง 4 ความจริงที่ทำไมคนรวยถึงได้รวยแล้วรวยอีกค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมคนรวยถึงได้ รวยขึ้น ส่วน ยิ่งในปัจจุบันเนี่ย ในสังคมไทยนะคะ เรามีความเหลื่อมล้ำกันมากทางฐานะทางสังคมค่ะ จากรายงานนะคะ ระบุว่าคนไทย 1% เนี่ยมีทรัพย์สินรวม 66.9% ของทรัพย์สินรวมทั้งประเทศ มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจจัดว่าสูงมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งไทยเราเคยได้อันดับ 3 เมื่อ 2 ปีก่อนนะคะ จากรายงานดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจใช่ไหมคะ แล้วคนรวยหรือมหาเศรษฐีเขามีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนทั่วๆไปอย่างไร ทำไมถึงขั้นรวย พวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า หรือทำอะไรที่เราไม่ได้ทำไปบ้าง ไปไขข้อสงสัยกันค่ะ ความจริงที่ 1 การประหยัดเงินอย่างเดียวไม่ทำให้รวยค่ะ การประหยัดเงินอย่างเดียวไม่ได้ทำให้รวยนะจ๊ะ ความจริงที่ว่าการประหยัดไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดของคนรวยค่ะ การหารายได้เพิ่มสิ คือหนทางสู่ความมั่นคงที่แท้จริง เพราะการประหยัดเงินมีขีดจำกัดค่ะ แต่การหารายได้เพิ่มไม่มีขีดจำกัด แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะถ้าอยากรวยเราต้องรู้จักวางแผนทางการเงินด้วยค่ะ ความจริงที่2คือคนรวยชอบการลงทุนค่ะ คนรวยชอบการลงทุนเนี่ย คนรวยยิ่งรวยมากขึ้น เพราะพวกเขารู้จักนำเงินไปลงทุน เพื่อผลตอบแทนให้เติบโตมากขึ้น สิ่งที่คนรวยมักจะทำคือการใช้เงินทำงานหรือ passive income ก็เหมือนธุรกิจ Legacy ที่พวกเราทำกันอยู่นี่แหละค่ะ โดยการซื้อหน่วยลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ก็มีผลค่ะ หรือซื้อทรัพย์สินแล้วให้ทรัพย์สินทำงานหนักแทนตัวเองไป ไม่ว่าจะลงทุนระยะสั้นระยะยาว ก็เป็นวิธีการสร้างรายได้ให้มากขึ้นที่ดีกว่าการเก็บเงินออมไว้นิ่งในบัญชีค่ะ ค่ะ ความจริงที่ 3 ก็คืออาชีพที่ทำให้อยู่รอด แต่ธุรกิจทำให้เรามั่นคง แน่นอนว่าการมีอาชีพที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างมีเงินเนี่ย สร้างเนื้อสร้างตัว มีเพียงอาชีพที่ทำให้เราได้ใช้เพื่อแค่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่หนทางสู่ความร่ำรวยคือการเริ่มต้นมาจากการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่เป็นของเรา ค่ะ ความจริงที่ 4 คนรวยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรือถนัดทางด้านไหนค่ะ คนยิ่งรวยมากขึ้น เพราะเขารู้จักความสามารถและทักษะของตนเอง ที่ทำได้ดีจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งไปทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ เพียงแค่เก่งให้สุดไปในด้านใดด้านหนึ่ง ก็เป็นคนที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ ยกตัวอย่างบุคคลที่ร่ำรวยเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ก็เป็นตำนานนักเล่นหุ้นที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เขารู้ว่าตนเองชอบทำอะไร อยากเป็นอะไรและทำอะไรได้ดีนั่นเอง บิลเกตค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้กันอย่างทั่วโลก ที่เรียกว่า Windows นั่นเอง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ บุคคลที่เชี่ยวชาญในเรื่องโซเชียลมีเดีย ผู้ก่อตั้ง Facebook นั่นเองค่ะ โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีที่ร่ำรวยที่สุดของสหรัฐ เป็นนักธุรกิจผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญในวิธีคิดของคนรวยนะคะ นอกจากตัวเงินก็คือเวลาเลือกงาน คนรวยจะคิดเสมอว่าการทำงานนี้แล้วจะได้อะไร อาจหมายถึงประสบการณ์โอกาสหรือทักษะบางอย่างที่จะสามารถนำไปต่อยอดอาชีพหรือธุรกิจที่จะทำให้คนรวยรวยขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นคนรวยจึงเลือกทำงานเพื่อสร้างโอกาสมากกว่าเพื่อตัวเงิน จากความจริงทั้ง 5 ที่กล่าวมาแล้วนะคะ คนธรรมดาทั่วไปก็อยากที่จะร่ำรวยก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็อาจจะลองเริ่มต้นทีละข้อ ปรับเปลี่ยนทีละนิด ให้มีนิสัยคิดแบบคนรวย ทำแบบคนรวย ไม่แน่ว่าอนาคต เราจะกลายเป็นคนรวยที่มั่นคง โดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บีน่าวันนี้บีน่าก็มีเรื่องราวมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ever ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ